อ่ะ คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ใครอ่ะ
เนี่ย
ใครอ่ะ Mac เหรอ นั่งตัก Mac ไหม ขึ้นไปนั่งดิ
นั่ง
เอาไหม Hero มา Mac กินอะไรอ่ะ กินอะไรครับ
แม่แม่
Hero กินอะไรมา กินอะไรคะ
ไป
ไฟ แล้วกินอะไรอีก กินอะไรอีก
กูกู
กุ๊กกุ๊กไก่กินไก่กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กกินไก่ <laughs>
bye บอกพี่ Mac bye bye กลับบ้านแล้วเร็ว
ไปบาย กลับบ้านแล้วเร็ว บาย
bye พี่ Mac เร็ว bye เอาไม่กลับบ้านเหรอ กลับบ้านไหม ไม่เอา นอนกับพี่ Mac เหรอ นอนไหม <laughs> กลับบ้านนะ
ไป
น่า
บายบาย
bye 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 มามีก่อนอ่ะ bye มามีงั้น Hero อยู่กับพี่ Mac Hero bye มามี เร็ว bye มามีจะกลับแล้ว
ไปแล้วไปป้าไปแล้ว
เกาะติดสุดๆ
เฮ้ย มันติดกับฉันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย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 
ตกนะตกนะ
นี่คือพ่อที่แท้จริงของ Hero
มา ไปละบ๊ายบายนะ ไปขับรถแล้วนะ
ไปกลับบ้านลูกป้าขับรถแล้วนะ
ผมไม่สนใจฉันเลย ไม่สนใจฉันเลย
เร็ว กลับบ้านเร็ว อ่ะนั่งตักพี่ Mac แล้วกลับบ้านละ
นั่งนั่งนั่ง นั่งนี้นะ ระวังขาติดนะ
ปีนได้อีกซนได้อีก
โอ้ยเดี๋ยวขาติดเดี๋ยวขาติดเดี๋ยวขาติด นั่นไงติดแล้ว ขาติดแล้วขาติดขาติด เอาขาออกมา
อ้าว
บ๊ายบาย
บาย
บาย